กองถ่ายของอาเปียกพิสารอัครเสรณีนะคะเมื่อวานนี้ค่ะก็บวงสรวงละครแนว comedy เรื่องรถไฟเรือเมล์ ลิเกกองถ่ายนะคะเรื่องนี้มีพระนางถึงสี่คู่ด้วยกันค่ะแล้วก็คุณโออัครพลลูกชายของอาเปียกเนี่ยนะคะเรียกว่าก็มานั่งแท่นเป็นผู้กำกับเป็นครั้งแรกด้วยนะคะภายในงานนี้ค่ะนักข่าวก็ให้ความสนใจถามข่าวนะคะที่เกิดขึ้นกับก๊อตจิรายุแล้วก็แพทณปภาด้วยไปติดตามค่ะ
ครับ อืม
อาเปียกพิสารอัครเสรณีแห่งค่ายอัครพลโปรดักชั่นถือฤกษ์ดีเมื่อวานนี้บวงสรวงละครแนว comedy เรื่องรถไฟเรือเมล์ ลิเกกองถ่ายที่ได้พระนางถึงสี่คู่ตุ้ยเกียรติกมลหน่องธนาก๊อตจิรายุบอยโชคชัยมาประกบกับแพทณปภาเกเวทกาโบเบญจวรรณและนักแสดงน้องใหม่ออกัสพัสกรร่วมด้วยนักแสดงชั้นครูอีกคับคั่งที่จะมาร่วมเสริมทัพความสนุกเล่าเรื่องราวสี่หนุ่มเพื่อนซี้ติดดินที่มีอาชีพต่างกันแต่ต้องมาสร้างเรื่องหลอกคนอื่นว่าเป็นหนุ่มไฮโซเพื่อมัดใจสาวๆจนเกิดเรื่องราววุ่นวายขึ้นมากมายที่สำคัญเรื่องนี้เป็นการนั่งแท่นผู้กำกับครั้งแรกของโออัครพลอัครเสรณีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอาเปียกที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาผู้กำกับจากคุณพ่อมาทั้งชีวิตด้วยครับและในงานบวงสรวงครั้งนี้ก็มีนักข่าวจำนวนมากไปรอสัมภาษณ์สองนักแสดงในเรื่องที่มีข่าวภาพหลุดหวือหวาคนแรกหนุ่มก๊อตจิรายุมีภาพหลุดคนหน้าคล้ายใส่กางเกงในสีแดงตัวจิ๋วโดยเจ้าตัวยืนยันภาพดังกล่าวไม่ใช่ตนแน่นอนแต่เป็นนายแบบฟิลิปปินส์ชื่อแมทธิวเบลิโนซึ่งหน้าคล้ายกันเท่านั้นครับ และที่ต้องออกมาชี้แจงก็เพราะว่ามีผู้ใหญ่สอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ผู้ใหญ่โทรมา เฮ้ย ไปทำอะไรมาเนี่ย
มันไม่ใช่ผม มันไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมครับเราก็เลยไม่ซีเรียสอืมใครจะมองไงก็ก็มันไม่ใช่เราอ่ะอืมมุมนั้นตผมเองยอมรับก็เหมือนจริง ๆ แบบเฮ้ยเราเห็นเราเองเรายังเหวอเลยเฮ้ยเราเรามึนตอนไหนหรือเปล่าวะอะไร <laughs> แต่คือไม่มีครับไม่มีไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่นอน
อีกคนสาวแพทณปภาที่มีภาพถ่ายคู่กับหนุ่มสิงคโปร์ซึ่งสาวแพทยอมรับว่าเป็นภาพของเธอจริงส่วนหนุ่มในภาพก็เคยศึกษากันแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนมาเป็นเพื่อนพร้อมยืนยันไม่ได้เมาและภาพนั้นก็เกิดขึ้นหลายเดือนแล้วอีกทั้งบอกว่าทราบดีว่าใครเป็นคนปล่อยภาพแต่ขออโหสิกรรมไม่เอาเรื่องและจะเก็บทั้งหมดเป็นบทเรียนสอนตนเองในการเลือกคบคนครับ
เราคิดว่าความเป็นเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างดีขึ้น แต่สิ่งที่แพทได้รับณวันนี้เนี่ยคือการไม่ให้เกียรติทำลายชื่อเสียงต้องขอโทษ แต่ว่าแพทไม่เคยตั้งใจหรือไม่ได้อยากให้มีภาพพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ไอ้ส่วนตรงนี้คนที่แอนตี้แพทก็เข้าใจแต่อยากบอกเลยว่า มันจะไม่มีภาพใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าความสัมพันธ์มันได้จบลงไปนานแล้ว และเขาก็จะวนใช้แต่ภาพพวกนี้ไปเรื่อยๆไม่มีแน่นอนค่ะ
ภาพที่หนักกว่านี้ก็ไม่มี
แพทอโหสิแล้วคือแพทแบบไม่โกรธเขาแล้ว แต่แพทเหมือนเตือนสติตัวเองมากกว่าว่า ทำอะไรอ่ะต้องมีสตินะแพท แล้วก็ดูคนต้องดูดีๆนะแพท นี่คือสิ่งที่เตือนตัวเองนะคะ
ธนภูมิเท้านอกรายงาน
มาที่อีกหนึ่ง